Hello everyone, welcome to Jindapong e-learning. Today you are going to learn English with me, Teacher Bai Toei. The topic which we are going to talk about is imperative sentence. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ และสวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษ กับดิฉันนางสาวปรัชญาพรกิติกุสุริค่ะ หรือคุณครูใบเตย ในวันนี้ค่ะเป็นบทเรียนออนไลน์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 บทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้ค่ะก็คือเรื่อง imperative imperative คืออะไรคะนักเรียน imperative ก็คือประโยคค่ะที่มีการนำ infinitive without to ขึ้นต้นประโยค เพื่อให้ประโยคเหล่านั้นกลายเป็นประโยคคำสั่ง กลายเป็นประโยคขอร้อง กลายเป็นประโยคแนะนำหรือการตักเตือน กลายเป็นประโยคเชื้อเชิญ ซึ่งประโยคเหล่านี้เราล้วนใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ครูอยากให้ข้อสังเกตอีกนิดนึงค่ะว่า ประโยคเหล่านี้เป็นประโยคที่มีอารมณ์ความรู้สึกและโทนน้ำเสียงของการพูดคุยเข้ามามีส่วนร่วมเป็นอย่างมาก ในการสื่อความหมายให้กับผู้ฟัง เจตนาของผู้พูดและผู้ฟังนั้นจะเกิดขึ้นได้ไปในทิศทางเดียวกันขึ้นอยู่กับน้ำเสียง ยกตัวอย่างเช่นค่ะ ประโยคที่ว่าถ้าคุณครูบอกนักเรียน นักเรียนหยุดอยู่ตรงนั้น ก็คือบอกนักเรียนเฉยๆใช่ไหมคะว่านักเรียนหยุดอยู่ตรงนั้นก่อนเผื่อมีอะไรอยู่ข้างหน้าขวางทางอยู่ใช่ไหม แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณครูบอกว่านักเรียนหยุดอยู่ตรงนั้นนะ อันเนี้ยคือประโยคคำสั่งแบบบีบบังคับเลยใช่ไหมคะว่าเธอต้องหยุดอยู่ตรงนั้น เห็นไหมคะว่าโทนน้ำเสียงของการพูดมันแตกต่างกัน ก็เลยทำให้ประโยคเหล่านั้นมีเนื้อความ มีความรู้สึก มีความหมายที่ต่างกัน และถ้าเมื่อไหร่ที่ประโยคเหล่านี้มีคำว่า please เข้าไปร่วมด้วยล่ะคะคำว่า please แปลว่าอะไรคะ please ก็คือ กรุณาหรือได้โปรดนั่นเองใช่ไหมคะ please ก็คือกรุณาหรือได้โปรด แต่เมื่อไหร่ที่คุณครูเติมเข้าไปในประโยคคะ นักเรียนคะกรุณาหยุดอยู่ตรงนั้น ก็คือเป็นขอร้องใช่ไหมคะว่านักเรียนช่วยหยุดอยู่ตรงนั้นก่อน เห็นชัดไหมคะว่ามันคือความแตกต่างแบบนี้ ต่อมาค่ะ ประโยคเหล่านี้ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ มักจะลงท้ายด้วยจุด full stop ก็คือจุดหลังจบประโยค full stop แล้วก็มักจะบางครั้งนะคะ ก็จะมักใส่เครื่องหมาย
Exclamation mark
ก็คือเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายตกใจ เพื่อทำให้ความรู้สึกเปลี่ยนไปเป็นเหมือนกับเป็นการบีบบังคับ เป็นการอุทาน เป็นการที่เราจะต้องให้ความสำคัญว่าจะต้องทำ stop แบบนี้ค่ะ be quiet แบบนี้ค่ะ เมื่อกี้ค่ะนักเรียนบางคนอาจจะสงสัยว่าคุณครูคะคำว่ากริยา infinitive without to คืออะไร เรามาดูกันสักเล็กน้อยค่ะว่ามันคืออะไรกันแน่อะคำว่า infinitive หรือ verb infinitive ก็คืออะไรคะ ถ้าพูดเข้าใจง่ายๆก็คือกริยาช่องที่ 1 นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ speak learn go swim อะไรอีกคะ eat แบบนี้ใช่ไหม อันนี้ก็คือกริยาช่องที่ 1 ปกตินะคะ ต่อมาค่ะคำว่า infinitive with to ก็คือการเติมคำว่า to ลงไปข้างหน้า verb ช่องที่ 1 ยกตัวอย่างค่ะ I want to go to school ฉันต้องการไปโรงเรียน to go เห็นไหมคะ to go to school ต่อมาค่ะ I need to learn English เห็นยังคะ to learn I need to learn English ฉันต้องการที่จะเรียนภาษาอังกฤษ I want to speak English ฉันต้องการที่จะพูดภาษาอังกฤษ to speak I want to speak English นี่ค่ะก็คือ infinitive with to ต่อมาค่ะ infinitive without to เป็นยังไงคะ without แปลว่า ปราศจากหรือไม่มีใช่ไหมคะ infinitive without to ก็คือกิริยาช่องที่ 1 ที่ไม่มีคำว่า to มาเติมด้านหน้า ยกตัวอย่างค่ะ I can do it I can go in I can come in แบบนี้ค่ะ ฉันสามารถเข้ามาข้างในได้ใช่ไหม ฉันI can do it ฉันสามารถทำได้แบบนี้ อ่ะ นักเรียนแล้วความแตกต่างนะคะระหว่างคุณครูคะจะรู้ได้ยังไง ว่าตัวไหนเป็น to ตัวไหนเป็นกริยา infinitive with to กริยา infinitive without to ซึ่งกริยาเหล่านี้เป็นคำเฉพาะค่ะ จะต้องดูคำที่อยู่ด้านหน้า เหมือนถ้าสมมติเป็น want หรือ like I like to eat ice cream อย่างเงี้ย จะต้องเป็น infinitive with to แต่เมื่อไหร่ที่เป็น I can ก็จะเป็น I can do it I should go there I should be there แบบเนี้ยก็จะเป็น infinitive without to เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า imperative sentences สามารถแบ่งออกเป็นได้กี่แบบ แบบแรกค่ะ imperative sentence ในรูปของประโยคบอกเล่า ซึ่งมีทั้งลักษณะทั้งเป็นการบังคับ และเป็นการบอกเล่าทั่วไป แบบที่ 2 ค่ะ imperative sentence แบบประโยคปฏิเสธ และแบบที่ 3 ค่ะ imperative sentence ในการขอร้องรูปแบบประโยคในการขอร้อง ยังไงคะ ก็คือการเติม please ได้โปรดหรือกรุณาเข้าไปนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ แบบรูปแบบที่ 4 ก็คือ imperative sentence ในการเชื้อเชิญ รูปแบบการเชื้อเชิญ มาเลยค่ะ เราไปดูแบบแรกกันเลยค่ะว่า imperative sentence รูปแบบของประโยคบอกเล่า หรือบังคับหรือบอกเล่าทั่วไปนั้นเป็นลักษณะยังไงอ่ะก่อนอื่นนะคะ คุณครูค่ะมีเพลงมาให้นักเรียนฟังค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังดูสักเล็กน้อยว่าเป็นเพลงอะไรไปกันเลยค่ะ
If Oh, oh, tell me that you've had enough of our love, our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bent, and we can learn to love again. It's in the stars, it's been.
อ่ะนักเรียนเห็นไหมคะ เขาบอกว่าอะไรคะ Just give me a reason. Just เป็นอะไรคะ just เป็น adverb แต่ประโยคจริงๆที่ครูอยากให้นักเรียนโฟกัสคือคำว่า give me a reason ก็คือให้เหตุผลฉันมาหนึ่งข้อ a reason ก็คือเหตุผลนะคะหนึ่งข้ออ่ะประโยคนี้เห็นไหมคะ ขึ้นต้นประโยคด้วย verb ช่องที่ 1 เป็นประโยคอะไรคะ เป็นประโยคคำสั่งแล้วค่ะ เป็นประโยคคำสั่งในรูปแบบของการบอกเล่า Give me a reason. Give me a reason แต่ว่าถ้านักเรียนอยากให้มันดูเหมือนเชิงการบังคับ นักเรียนก็พูดไปดังๆเลยค่ะ Give me a reason แบบนี้ imperative sentence นะคะ มีโครงสร้างง่ายๆก็คือ verb ช่องที่ 1 ค่ะ ขึ้นต้นประโยค หรืออาจจะเป็น verb คำเดียวโดดๆเลยก็ได้ ยกตัวอย่างค่ะ เช่นคำว่า stop stop แปลว่าอะไรคะ หยุด หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ ต่อมาค่ะ come here come here มานี่สิ มานี่สิใช่ไหมคะ เป็นเหมือนคำสั่งเนาะ มานี่สิ ต่อมาอะไรเนี่ย ตัวอย่างต่อไปคือ open the door open the door อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้ำเสียงค่ะว่านักเรียนจะใส่น้ำเสียงที่เป็นเชิงบีบบังคับออกคำสั่ง หรือนักเรียนจะบอกเล่าธรรมดาว่า open the door เหมือนคุณครูชอบสั่งให้นักเรียนทำอะไรคะในห้องเรียน Listen to me ฟังฉันหน่อย หรือไม่ก็เป็น open the book เปิดหนังสือขึ้นมา ซึ่งประโยค imperative แบบบอกเล่านี้ก็สามารถขึ้นต้นด้วยคำว่า be ค่ะ ที่เรามักพบเห็นก็คือจะเป็นอะไรคะ Be quiet. Be careful ระวังหน่อยใช่ไหมคะ แล้วอะไรต่อคะ Be a good boy or be a good girl เป็นเด็กที่ดีนะ หรือไม่ก็ be kind to children ก็จงเมตตา มีความเมตตากับเด็กๆนะ ต่อมาค่ะ imperative sentence ในรูปแบบของประโยคปฏิเสธก็คือคำสั่งแบบปฏิเสธ เอ๊ะ เป็นยังไง อ่ะ รูปแบบของประโยคนี้จะเป็นในลักษณะที่มีคำว่า don't ขึ้นก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 1 don't ย่อมาจากคำว่าอะไรคะ Do not แปลว่าอย่า อย่า do not แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 1 เป็น don't go อย่าไปนะ Don't go. Don't touch me อย่ามาแตะฉันนะ Don't touch me ต่อมาเป็นอะไรคะ Don't swim in this canal. Don't swim in this canal อย่าว่ายน้ำในคลองนี้นะ แบบนี้ค่ะ ก็คือคำสั่งว่าอย่าทำเป็น don't do not บวกด้วย verb ช่องที่ 1 ซึ่งประโยค imperative sentence ในรูปของประโยคปฏิเสธนะคะ เราสามารถพบเห็นได้บ่อยครั้งบนป้ายสัญลักษณ์ค่ะ เอ๊ะ เป็นยังไงมาดูกัน ป้ายแรกค่ะ ป้ายนี้ว่าไงคะ Don't smoke. Don't smoke ก็คืออย่าสูบบุหรี่เขาห้ามแล้วใช่ไหมคะ เขาบังคับว่าห้ามสูบบุหรี่ตรงนี้เป็นอะไรคะ Don't ขึ้นก่อนแล้วตามด้วย verb ช่องที่ 1 ก็คือ smoke นั่นเอง ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ คืออะไรคะนี่ Don't turn left. Don't turn left คืออย่าเลี้ยวซ้ายอย่าเลี้ยวซ้ายก็ห้ามเหมือนกันใช่ไหมคะ ห้ามเลี้ยวซ้ายและเป็น don't ตามด้วย turn left. Turn left คือเลี้ยวซ้ายต่อมาค่ะเป็นอะไร Do not walk on the grass. Do not walk on the grass ก็คืออย่าเดินเหยียบย่ำบนพื้นหญ้านะ แบบนี้ ต่อมาค่ะ เรามาดูอีกสักหนึ่งบทเพลงกันหน่อย เพลงนี้จะเป็นยังไงไปดูค่ะ
You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are?
และเพลงนี้ค่ะ ท่อนที่คุณครูอยากให้นักเรียนโฟกัส คือท่อนที่ว่า Don't come back for me. Don't come back at all แปลว่าอะไรคะ Don't come back for me แปลว่าอย่ากลับมาหาฉัน เป็นออกคำสั่งไหมคะ ออกคำสั่งว่าอย่ากลับมาหาฉัน และก็บอกว่าคะ Don't come back at all อย่ากลับมาเลย ไม่ต้องกลับมาเลยแบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างนะคะสำหรับประโยค imperative sentence ในรูปแบบของประโยคปฏิเสธค่ะ แล้วมันเป็นไงคะ บทเพลงต่อมาต้องเพลงนี้เลยค่ะ
If I love you a little more than I should, please forgive me. I know not what I do. Please forgive me. I can't.
สำหรับเพลงนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนโฟกัสตรงที่คำว่า please forgive me เห็นยังคะ Please forgive me เอ๊ะ forgive me เป็นเหมือนประโยคคำสั่งใช่ไหมคะ ที่บอกว่าให้อะไรคะ ให้อภัยฉันเถอะ แต่เขาใส่คำว่า please ขึ้นต้น มันก็เลยกลายเป็นประโยคขอร้องค่ะ ท่อนเนี้ยก็เลยกลายเป็น imperative sentence ในรูปประโยคขอร้องก็คือ กรุณาหรือได้โปรดให้อภัยฉันเถอะ แบบนี้ค่ะ ซึ่งประโยค imperative sentence ในเชิงขอร้องนี้ก็คือประโยคคำสั่งดีๆนี่เองค่ะ แค่เพียงเติมคำว่า please เข้าไปด้านหน้าหรือด้านหลังของประโยคก็ได้ ยกตัวอย่างค่ะ Please sit down ก็คือกรุณานั่งลงค่ะ หรือ sit down please กรุณานั่งลงค่ะเหมือนกัน อันนี้ก็คือขอร้องเนาะ อาจจะเป็น please wait here กรุณารอตรงนี้ค่ะ หรือ please give me chocolate ก็คืออะไรคะ กรุณาให้ช็อกโกแลตฉันหน่อยนะคะ นิดนึงก็ยังดีเนาะ แล้วก็เป็นอะไรอีกคะ เป็น be quiet please ตอนแรกสั่งสั่งนะคะ แล้วใส่คำว่า please เข้าไปกลายเป็นขอร้องทันที Be quiet please be quiet please กรุณาเงียบๆหน่อยแบบนี้เนาะ และคุณครูก็มีอีกหนึ่งบทเพลงนะคะ ที่อยากจะให้นักเรียนได้ฟัง ไปฟังกันค่ะว่าคือบทเพลงอะไร
Na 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 na. Nice to know ya. Let's do it again. How we did.
และท่อนที่คุณครูอยากให้นักเรียนได้โฟกัสก็คือ Let's do it again ก็คือ imperative sentence ในรูปแบบของประโยคเชื้อเชิญหรือเชิญชวนนั่นเองค่ะ ซึ่งประโยคเหล่านี้จะขึ้นต้นด้วยคำว่า let's let's ก็คือ let apostrophe แล้วก็ s นะคะ เป็น let's let's do it again ก็คือเรามาทำกันอีกครั้งเถอะ และ imperative sentence รูปแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือในรูปแบบการเชื้อเชิญ ซึ่งเราสามารถทำได้โดยเติมคำว่า let's หรือ let's not ซึ่งคำว่า let's ในที่นี้ก็คือกันเถอะ แต่ถ้า let's not ก็คือเป็นเหมือนปฏิเสธว่า อย่าไปทำแบบนั้นกันเถอะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างค่ะตัวอย่างแรกคือคำว่าอะไรคะ Let's do it ก็คือเราทำกันเถอะ หรือ Let's stop ก็คือเราหยุดกันเถอะ แต่ถ้าในกรณีที่อยากจะบอกให้เป็นประโยคปฏิเสธ เราก็สามารถพูดได้โดยใช้คำว่าอะไรคะ Let's not ก็จะเป็น Let's not tell him about it อย่าบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยเถอะ แบบนี้ค่ะ แล้วในการตอบรับคำเขาเรียกว่าอะไรคะ imperative sentence ในการเชื้อเชิญแบบนี้เราสามารถตอบได้ว่า yes let's หรือไม่ก็ no let's not และนอกจากนี้นะคะ คุณครูก็ยังมีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ ค่ะ ที่อยากจะฝากให้กับนักเรียนเรื่องการใช้ let และก็ let's ที่มี apostrophe s ค่ะ ซึ่งคำนี้นะคะ หลายคนก็ยังมีความสับสนในการใช้งานอยู่มาดูกันเลยค่ะคำว่า let let นะคะ มีความหมายเกี่ยวกับการอนุญาตคือหรือยอมให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะมาดูนะคะคำว่ายกตัวอย่างนะคะ let it go let it go แปลว่า ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป อ่ะตัวอย่างต่อมาเป็นอะไรคะ Let me help you ให้ฉันช่วยคุณเถอะนะ เหมือนกับยอมให้ฉันช่วยคุณเถอะแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนกับการอนุญาตนะคะ เหมือนกับ allow ก็คือการอนุญาต ก็คือคำว่า let let ธรรมดา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นคำว่า let's ที่มี let let แล้วก็ apostrophe แล้วก็ s นะคะ ตัวนี้จะย่อมาจากคำว่า let us ซึ่งแปลง่ายๆก็แปลว่า ด้วยกันเถอะ มันเป็นการเชิญชวนค่ะ ซึ่งคำนี้ค่ะ เราจะใช้ใน imperative sentence ในกรณีที่เราเชื้อเชิญ เชิญชวน โดยเราสามารถทำได้โดยใส่คำว่า let's ก็คือ let us ก็คือ let apostrophe s เนี่ยใส่เข้าไปด้านหน้าของ infinitive verb ก็คือ verb ช่องที่ 1 นะคะ มันก็จะกลายเป็น imperative sentence ในกรณีที่เราเชิญชวน ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรคะ Let's go ไปกันเถอะ ไปด้วยกันเถอะแบบนี้Let's forget about it ลืมมันกันเถอะ ลืมเรื่องนี้กันเถอะแบบนี้ค่ะ แล้วก็อะไรคะนี่ Let's have a drink ไปดื่มด้วยกันเถอะแบบนี้ค่ะ ซึ่งต้องระวังนะคะการใช้ let และก็ let's ต่างกันนะคะ ก่อนที่จะจบบทเรียนในวันนี้นะคะ เรามาทบทวนกันอีกสักครั้งค่ะว่า imperative sentence คือประโยคอะไรคะ ประโยคคำสั่งค่ะ มีกี่รูปแบบด้วยกัน มีอยู่ 4 รูปแบบด้วยกันนั่นก็คือ แบบบอกเล่า เป็นแบบไหนคะ Open the book แบบนี้ใช่ไหมคะ Open the book to page 9 Close the door แบบนี้คือประโยคบอกเล่าแบบคำสั่งแบบบอกเล่า แบบที่ 2 คืออะไรคะ แบบปฏิเสธคือ Don't touch me Don't smoke แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วแบบที่ 3 คืออะไรคะ แบบที่ 3 คือ แบบขอร้องก็คือการเติม please นั่นเอง เช่น please wait please come in แบบนี้ใช่ไหมคะ และแบบสุดท้ายคือแบบที่ 4 คือแบบอะไรคะ แบบเชิญชวน โดยใช้คำว่า let's แบบไหนคะ Let's get it Let's go for it แบบนี้ใช่ไหม Let's do it แบบนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่านักเรียนจะมีความสุขกับการเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูใบเตยนะคะ และหวังไว้ว่าคลิปหน้านักเรียนจะมาเรียนด้วยกันใหม่นะคะ Thank you for watching and hope to see you next video. Have a good day. Bye. แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมโหลดแบบฝึกหัดใต้คลิปวิดีโอนี้ไปทำกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ